마찬가지고 전 세계적으로 K-뷰티 브랜드들이 많이 좀 퍼져 있는데요. 제가 얘기하고 갈까?
네 계속
이렇게 퍼져 있는데요. 잇츠스킨은 역사적으로 20년이 된 K-뷰티 브랜드 중에서도 1세대 스킨케어 브랜드입니다. 그래서 요번에 20주년이 되었는데 태국에서 여러분들과 함께 할 수 있어서 너무 기쁩니다.
ก็คือเพราะว่า It's Skin นะคะก็คือเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของในเรื่องสกินแคร์ของทางเกาหลีอยู่แล้วก็รู้สึกว่า 20 ปีเนี้ยที่ทางแบรนด์นะคะได้สั่งสมประสบการณ์มาก็คืออยากจะเอามาเปิดเผยให้กับคนไทยแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจมากๆในครั้งนี้ที่ได้มาที่เมืองไทยรอบนี้ด้วยใช่ก็คืออยากจะให้แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่เหมือนยังเป็นแบบ history ของความสวยงามของเกาหลีอยู่ใช่ K-Beauty อะค่ะ
นี่ค่ะความรู้สึกค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกในวันนี้ใช่ไหมคะก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆค่ะก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ It's Skin จัดงานครั้งใหญ่ในปีนี้นะคะก็ปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 แล้วค่ะเราก็เลยถือโอกาสที่ว่าเราได้ร่วมงานกับคุณมีนคุณดังแล้วก็คุณแม็กกี้นะคะก็เลยถือโอกาสมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วก็ในตลอดทั้งปีนี้เราก็จะมีสินค้ามากมายค่ะให้คนไทยได้ลองใช้กันค่ะ
ต่อไปค่ะจุดเด่นของแบรนด์ค่ะที่แบบครองใจคนไทยเลยคืออะไรคะ
ใช่ก็ค่ะก็ It's Skin อยู่มา 20 ปีแล้วเนาะก็ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะตั้งแต่ Day 1 จนถึงวันนี้ It's Skin ไม่หยุดพัฒนาค่ะเรามีคุยกับทาง RD feedback มากับทางเรา feedback มาไปกับทาง RD ที่เกาหลีตลอดค่ะเพราะ It's Skin มีโรงงานของตัวเองก็ผลิตสินค้าของ It's Skin นะคะเป็นจากโรงงานของ It's Skin เองโดยตรงเลยค่ะเรามีการ feedback ไปกับทาง RD ที่เกาหลีตลอดเวลาค่ะว่าผู้ใช้มีความตอบรับยังไงบ้างโดยเฉพาะ feedback จากคนไทยนะคะ เราก็มีการพัฒนาสูตรมาเรื่อยๆ เพื่อตอบรับตอบโจทย์กับผู้ใช้คนไทยมาตลอดค่ะ
그리고 태국 사람들 그 여전히 좋아하는 특징이 뭘까요?
태국 사람들이
어, 그 여전히 좋아하는 브랜드니까 특징이 뭘까요? 특 징
찡. 잇츠스킨은 브랜드명 그대로 잇츠스킨, 브랜드답게 나답게 라는 브랜드입니다. 그래서 이 브랜드는 개개인의 맞춤 솔루션을 제공할 수 있는 브랜드이기 때문에 그 브랜드라는 측면에서 저는 굉장히 자신 있고 태국 사람들에게 그런 측면에서 굉장히 강점이 있다라고 좀 생각을 합니다.
ก็อย่างที่บอกนะคะเพราะว่าชื่อแบรนด์น่ะก็คือคำว่า It's Skin อยู่แล้วก็คือเป็นการตอบโจทย์ปัญหาทุกผิวของคนไทยก็คือคนแต่ละคนน่ะค่ะจะมีปัญหาผิวที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดของสกินแคร์ให้กับทุกคนด้วยอะค่ะใช่ก็เลยคิดว่าคนไทยน่าจะชอบ
ครับ ถามถึงเป้าหมายต่อไปค่ะ เรามองเป้าหมายวางไว้ยังไงบ้าง
그리고 미래 목표는 뭔지
미래 목표. 이츠스킨은 한국에서 굉장히 브랜드로서 잘 정착이 되어 있습니다. 저희 앞으로의 목표는 글로벌 고객들에게 더 많이 저희 브랜드를 확산시켜서 보여주는 것인데, 일단 동남아에는 저희가 지금 플레이를 하고 있는 곳이 사실 태국이 메인 저희가 국가입니다. 그래서 태국을 저희 이런 정말 매력적인 행사를 통해서 태국 고객들에게 확산하고 그거를 발판으로 저희가 말레이시아, 싱가포르까지 너무 더 잘하고 싶습니다.
ก็คือในอนาคตอะสมมติว่าตอนเนี้ยค่ะแบรนด์ It's Skin นะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในประเทศเกาหลีอยู่แล้ว แล้วก็ตอนเนี้ยได้มาเห็นว่าที่เมืองไทยอ่ะมีอีเวนต์อย่างเงี้ยคือทุกคนให้ความสนใจมากๆ ก็เลยอยากจะเปิดเผยออกไปในประเทศเพื่อนบ้านของเมืองไทยด้วย เช่นพวกมาเลเซียหรือว่าประเทศใกล้เคียงดีกว่าในอนาคต
คุณแพตตี้อะค่ะ
ค่ะ
เป้าหมาย มองไว้ยังไงบ้างคะจะขยายอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ในปีนี้นะคะตลอดทั้งปีค่ะเรามี plan จัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็น Pop Up หรือ Road Show นะคะก็ ในปีนี้อย่างที่บอกว่าเรามีสินค้ามากมายหลายตัวที่เตรียม launch ออกมานะคะก็ และด้วยเรามีพรีเซนเตอร์ทั้ง3คนค่ะก็คิดว่าเราจะได้มีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนได้ร่วมจอยกันตลอดทั้งปีแน่นอนค่ะ
ถามคุณแพตตี้นิดนึงค่ะอย่างพรีเซนเตอร์หลายๆคนอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นน้องทั้งสามคนนี้คะ
อย่างคุณมีนนะคะวันนี้ปีนี้เราเข้าปีที่3แล้วที่อยู่ด้วยกันมาก็ดีใจมากๆที่ ได้ร่วมงานกันมาตลอด3ปีนี้ค่ะก็เลือกทั้ง3ท่านเพราะว่า ด้วยความที่สกินแคร์ค่ะเป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะจริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะทุกท่านใช้สกินแคร์อยู่แล้วแล้วก็คุณมีนเรารู้สึกว่าเขาrepresent สินค้า It's Skin ได้ค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะและในส่วนของคุณดัง ก็มีความ วัยรุ่นซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกคนก็น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักคุณดังค่ะก็เลยดึงเขาเข้ามาร่วมงานด้วยกันค่ะสุดท้ายคุณแม็กกี้ค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมอีเวนต์ใหญ่ด้วยกันค่ะก็เลือกคุณแม็กกี้มาค่ะเพราะว่าในปีนี้เรามีเซรั่มตัวใหม่หลากหลายสูตรเลยค่ะให้ได้เลือกกันแล้วก็รู้สึกว่าคุณแม็กกี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็เข้ากับลุคผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
ถ้างั้นฝากถึงผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะวันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างแล้วก็สามารถซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะช่องทางการขายของเรานะคะมีตั้งแต่หน้าร้านนะคะที่เซ็นทรัลพระราม9นะคะแล้วก็เดอะมอลล์บางแคค่ะนอกจากนี้เรายังมีที่คิสแล้วก็ EVEANDBOY แล้วก็คอนวีด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ insert นะคะ